สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูรถอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ เราก็ยังเรียนในหน่วยจังหวัดนครปฐมอยู่ แต่คุณครูจะพาเด็กมาเรียนเรื่องชุมชนของเรา แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงชุมชนน่าอยู่ เราไปร้องเพลงนี้พร้อมกันเลยค่ะ คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆมาร้องพร้อมคุณครูนะคะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆร้องได้ เด็กๆไปร้องและทำท่าจินตนาการ เป็นของตัวเองเลยนะคะ ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เนื้อเพลงกล่าวถึงชุมชนนั่นเอง แล้วมีอะไรอีกคะ มีคุณครู คุณครูทำงานที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ที่โรงเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ นอกจากนี้เนื้อเพลงยังกล่าวถึงบ้าน วัด อยู่รวมกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าที่กล่าวมานี้คือความหมายของชุมชนนั่นเอง ชุมชนหมายถึงพื้นที่ที่มีกลุ่มคนอยู่รวมกัน มีสถานที่ต่างๆที่กลุ่มคนให้บริการหรือทำงานด้วยกันนั่นเองนะคะ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป เช่น ชุมชนที่โรงเรียนของเราตั้งชื่อชุมชนว่าชุมชนสามงามนั่นเอง เราไปดูกันซิว่าในชุมชนสามงามประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ไปกันเลยค่ะ ภาพนี้ก็คือวัดสามงามนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของเรา ในวัดมีใครอาศัยอยู่บ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีพระนั่นเองนะคะ และพวกเราก็ไปทำบุญที่วัดกันได้นะคะ นี่คือโรงพยาบาลดอนตูม ในโรงพยาบาลจะมีคุณหมอ พยาบาล ทำงานกันอยู่นะคะ คนในชุมชนสามารถเข้ารับบริการรักษาได้นะคะ และนี่ก็คือสถานีตำรวจ หรือเราเรียกกันว่าโรงพักนั่นเองนะคะ ก็จะมีตำรวจปฏิบัติงานกันอยู่นะคะ และภาพนี้คือโรงเรียนในชุมชนวัดสามงามของเรา มีโรงเรียนตั้งอยู่หลายโรงเรียนค่ะ เช่น โรงเรียนวัดสามงามของเรา โรงเรียนคงทอง โรงเรียนสหบำรุง โรงเรียนราชบำรุง โรงเรียนก็จะมีใครอยู่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จะมีผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ครูและนักเรียนทำงานและเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนค่ะ และภาพนี้ก็คือตลาดนัดต่างๆนั่นเองค่ะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าค้าขายกันอยู่นะคะ ในชุมชนของเรานอกจากมีสถานที่สำคัญสำคัญแล้ว ยังมีบุคคลสำคัญสำคัญที่เราควรรู้จักกันไว้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีใครบ้าง นี่คือท่านนายอำเภอของเรานั่นเองค่ะ มีชื่อว่านายสุพล สยามบุญในนะคะ ภาพนี้คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลสำงาม ชื่อนายสมรักมีใจดีนะคะ ท่านนี้นะคะคือหลวงปู่เต๋คงทอง ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสำงาม ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัดสำงามของเรา ท่านได้มรณภาพไปแล้วค่ะ และท่านนี้นะคะคือพระศรีธีระวงศ์ ท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดสามงามของเรานะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ชุมชนจะประกอบไปด้วยบุคคล สถานที่ต่างๆ รวมกันอยู่ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่ะ เด็กๆลองไปดูซิว่า ชุมชนที่บ้านของเด็กมีชื่อว่าอะไร และมีอะไรบ้างในชุมชนที่บ้านของเด็กๆอาศัยอยู่ วันนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ คุณครูหมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye